ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับการได้ปีกทองในแมปนี้นะคะ ทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะ เริ่มไปกันเลยนะคะ โอเคนะคะ เราก็ จะกระโดดอย่างนี้เลยนะ ถ้าแมปนี้มันยากเกินไปเราก็จะแบบเอาแมปใหม่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะค่อยๆขึ้นอันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แบบขึ้นตามมาเลยนะทุกคน บางทีแบบมันอาจจะเปลี่ยนนะคะ แล้วก็แบบ ขึ้นให้ได้นะคะ นี่เราก็ต้องขึ้นไอ้แท่นแบบชันๆด้วยนะทุกคน เราก็ต้องกดจุด save ด้วยนะ เพราะว่าเวลามันตกมันจะไอ้นี่ไง แบบถ้าเราไปกดประตูอะมันจะได้ทันเนี่ยทุกคน ก็จะอันนี้ส่วนอันนี้เราก็แบบ วิ่งยาวๆนี่แล้วก็แบบกระโดดดอกไม้เลยนะ เดี๋ยวรอแป๊บ นี่นะคะ เสร็จแล้วทุกคนก็กระโดดเข้ามาในแผ่นอันนี้เลยนะทุกคน เสร็จแล้วก็รอเลยนะคะ รอมันมานะ แล้วก็กระโดดไปเลยนะ มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอมันแป๊บ มาแล้วนี่ไง ก็กระโดดตามมาเลยนะคะ แล้วก็หลบแท่นสีนี้ด้วยนะ นี่หลบเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ แบบนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ ขึ้นอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้เราก็กระโดดเลยนะคะ นี่กระโดดแบบมาเลยนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ ทำตามเราเลยนะคะ แล้วก็ ขึ้นต่อนะคะทุกคน อ้าว นี่เดี๋ยวมันจะไปตรงประตูนะคะ เพราะว่าเราตกนะ นี่เราก็เข้ามาในจุดเซฟของเราแล้วนะคะทุกคน เราก็ทำตามเลยนะ ก็รอให้มันกระโดดสูงๆก่อนนะคะ รีบ แบบว่า เราจะข้ามนะคะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ
Handcuffs, leashes, switch my wig, make him feel like
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขึ้นไปเลยนะคะ เอ้า ตกอีกแล้ว
Chain, I'm the
มาแล้วนะคะอันนี้เนี่ยอีกแล้ว เล่นตามไม้เลยนะคะ แล้วก็แบบเอาเท้าตัวเองมาตรงนี้อะทุกคน คือมันแบบยากมากเลยอะ คือแบบ ขอ ตัดไปเลยนะคะ มาแล้วนะคะทุกคนก็รีบขึ้นเลยนะ เพราะว่ามันวาร์ปอะ คือบล็อกมันจะหายนะคะทุกคน แล้วก็แบบรีบๆเลยนะคะ นี่ตามมาเลย แล้วก็เซฟจุดนี้เลยนะทุกคน แล้วก็ขึ้นอันนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะทุกคน แล้วก็ขึ้นตามไม้เลยนะ ทำตามเราเลยนะคะ นี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ระวังตกด้วยนะ นี่นะคะ คือแบบเร็วมากเลยนะทุกคน เสร็จแล้ว จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็นไงล่ะ นี่ สวยมากเลยนะคะ คือเราเคยได้ปีกแล้วใช่ปะล่ะ นี่จุดนี้นะคะทุกคน ตรงบวกนี้เลยนะ มายจะทำลูกศรชี้ไว้ตรงแมวเลยนะทุกคน แล้วก็กดบวกเลยนะคะ เราก็จะได้ปีกนะคะ ปีกทองก็ได้นะทุกคน แล้วก็แบบจะมีเอฟเฟกต์ดาวแบบตาม นี่นะคะ เราจะแบบเป็นปีกนางฟ้าเห็นป่ะ มันก็จะแบบ เหมือนคล้ายๆดาวกระจายอะทุกคน แล้วก็ เราก็ตกนะคะ คือแบบ เป็นไงสวยป่ะทุกคน คือแบบโอ้โห สวยมาก แล้วก็มีเอฟเฟกต์วิ่งตามเราด้วยเห็นป่ะตรงนั้น งั้นมายจะมาถ่ายรูปนะคะ ว่า เรากำลังทำคลิปอยู่นะ นี่นะคะทุกคน เราโพสแล้วนะคะ อย่าลืมไปกดใจให้คลิปเราด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดคลิปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ
Met a lot of people, but nobody feels like you. So please don't break my heart, don't tear me apart.